ไปมาเลยนะกะ
พ่อจ๋าเปิดประตูหน่อยค่ะ
แม่เปิดเลยไฟไฟ
แม่จ๋าเปิดประตูหน่อยค่ะ
แม่เปิดน้อยไฟ
งานเปิดแล้ว
ทำไมแม่
ดูสิ
แม่
สวัสดีค่ะ
แม่อ้าว
เอาเอา
อ้าวแม่
แม่ปิดประตูเลยค่ะ
แม่แม่
แม่ไม่มีเลย แม่ไม่มีเลย ขึ้นไปดูสิ ขึ้นไปดูหน่อย
แม่นี่นี่แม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 ่ไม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 ่เลย
<laughs>
นี่ไงนี่ไงแม่ดูนี่
เออ
แม่ไหนไปไหนที่แล้ว
อุ้ย
แม่ไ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 ม่แม่
อุ้ยเป็นไรลูกคันเหรอ
แม่
เอาก่อนแม่สิก่อนแม่สิ
เอาคันทำไมไม่บอกยาย
อื
มันเจ็บอ่ะ
ม
เจ็บเหรอ
มันเจ็บข้างนอก
เออมันคันเหรอลูก
มันคันอาเชิดก็มันคัน
อุ๊ยชุดมันคัน
มันคัน
แสดงว่า <laughs> แสดงว่าชุดมันแข็ง
อืม
แม่มันแข็ง
ชุดมันใส่สบาย เอ้ยมันใส่ไม่สบายใช่ไหม
มันถามว่าถามเลย
มันใส่ไม่สบาย
จังเลยไม่ใส่ชุด
อ่ะเอาไปจุ๊บแม่ก่อน
จะไปไหนกันเนี่ย
จุ๊บแม่ก่อน
มันมันใส่ดูมากจริงดูลูกว่ะ
จะเปลี่ยนเหรอ
มันเปลี่ยน
อืมอ้าวเห็ดแล้วบ่มักชุดอันชุดอึดอัดชุดใส่อย่างยากแล้วบ่มัก
บอกยายเลย
บอกยายไปเปลี่ยนให้ไปลูกไป แล้วมาใหม่นะ
มาใหม่นะ
มาใหม่นะ บอกยายไปเปลี่ยนแล้วมาใหม่นะ
บอกพ่อบอกพ่อเปิดประตู
พอเปิดเพจพูด
<laughs>
บอกพ่อเปิดประตูให้บอก
เอาเปิดเปิดได้ไหมลูก
เปิดได้ไหมพอเปิด
ไปไปเปิดน้องพลอยไปเปิดให้น้องเลยนะลูกไป
เหมือน
จะไปเปลี่ยนชุดใช่ไหมลูก น้องเพชร เพชร จะไปเปลี่ยนชุดเหรอ
ใบเสือรถมันกัดจ้า
อืม
มันกัด
อืม มันแข็ง
มันถึง
ยาย บอกเรียกยาย
ยายจ๋า
ยาย
ยาย
น้องเทป
น้องเล็ก
เปลี่ยนชุดให้หน่อย
มาดูหน่อย
น้องแม่เพิ่นบ่เอาได้หนิเพิ่นเพิ่นบ่เป็นตะยู่แม่
พ่อเอาตัวที่เรียกเนี่ยก็เลยว่าน้องใส่น้องสีใส่ไหนบ่
เพิ่นว่ามันมันคันมันใส่ไม่สบายพุ่นนะ
บ่
นี่นี่ลูก ยายอยู่นี่ ยายอยู่นี่ บอกยายบอกยายดีๆยายจ๋า
ยายจ๋า
เปลี่ยนชุดให้น้องเทปหน่อย
เดินถึงนั่น ให้หน่อย
มันใส่ไม่สบาย
มันถ้าขาไปใหญ่
มันคัน
มันคัน
ได้ไปเปลี่ยนเลยลูกเลย
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เออ.